คุยหลังเกมกับ Mookji กลับมาแบบซึมๆอีกครั้งค่ะ ทุกคน แมนยูเป็นไรแมนยูเป็นไรอีกแล้ว นัดในบ้านเก็บแต้มได้แต้มเดียวนะคะ เป็นอีกครั้งที่เก็บ 3 แต้มในบ้านไม่ได้อีกแล้วนะคะ โอกาสขึ้น top 5 หลุดลอยไปตรงหน้า เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแมนยูนะคะ เกมที่ไม่คิดว่าจะชนะได้อย่างตอนเจอคริสตัลพาเลซเนี่ยเก็บ 3 แต้มได้ แต่พอนัดที่แบบ 3 แต้มเหนาะๆให้คว้าเก็บไม่ได้นะคะ วันนี้เรามาคุยกันว่าปัญหาของแมนยูตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่อะไร มันอยู่ที่นักเตะเอง หรือมันอยู่ที่แผนของโค้ชนะคะ หรือมันอยู่ที่การเปลี่ยนตัวอ่ะมันอยู่ที่อะไร หรือทุกคนคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้กันหน่อยนะคะว่ามองว่าปัญหาของแมนยูตอนนี้มันอยู่ตรงไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ line up กันก่อนนะคะ ฝั่งเจ้าบ้านมาในแผน 3-4-2-1 เหมือนเดิมเนาะโกเป็นเซเนลาเมนนะคะ หลัง 3 ตัวเป็นเจชอเฮเฟนแล้วก็มาสรีนะคะเซนเตอร์มิดฟิลด์เป็นบูโน่คาเซคู่หูเหมือนเดิม แล้วก็วิงแบ็กซ้ายขวาเป็นดาโลกับอามัดเดียโลนะคะ กองหน้ามีเซ็กซี่ยืนหน้าเป้านะคะ แล้วก็ซ้ายขวาตามด้วยคุนยากับเอมโบโม ส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมนะคะ มาในแผน 4-2-3-1 เนาะ โกเป็นอาริโอล่าเหมือนเดิมนะคะ หลัง 4 ตัวก็จะมีดิวูฟกับวันบิซากายืนซ้ายขวาเนาะ แล้วก็เซนเตอร์แบ็กมีโตริโบคู่กับมาฟโลปานอสนะคะ แล้วก็ตัว double pivot นะคะ มีพอตคู่กับมากาซา มากาซาตัวดีนะคะ แล้วก็ the three line นะคะ ก็จะมีเฟอร์นันเดสยืนซ้ายนะคะ โบเว่นเนี่ยขยับมายืนแทนตำแหน่งของปาเกต้าที่โดนแบนจากใบแดงไปเนาะ แล้วก็นัดนี้โทมัสซูเชกได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะคะ หน้าเป้าก็จะเป็นคอลัมวิลสันนะ อันนี้ก็จะเป็น line up ทางฝั่งแมนยูเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเปลี่ยนไปจากนัดที่แล้วที่เจอคริสตัลพาเลซนะคะอยู่ที่ 3 ตำแหน่ง ซึ่ง 3 ตำแหน่งที่ว่าเนี่ยก็จะมีตำแหน่งเฮเวนนะคะเซนเตอร์แบ็กตำแหน่งเนี้ยอโมริมได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเนาะว่ามีผู้เล่นที่เจ็บไม่สามารถลงได้ ซึ่งตอนก่อนเกมเนี่ยอโมริมไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นใคร เพราะกลัวว่าทางเวสต์แฮมเนี่ยจะเจาะได้ตรงนี้นะคะว่าเป็นจุดอ่อน ซึ่งก็จริง นัดนี้นะคะใช้เป็นเฮเวนยืนเซนเตอร์แทน ซึ่งตอนเราเห็นเฮเวนนะ เราเห็นชื่อเฮเวนเราแบบเสียวในใจขึ้นมาแบบโอ้โหจะได้ปะวะ แบบเข้าใจว่านัดล่าสุดที่เฮเวนได้ลงเนี่ยก็เล่นดีนะ เล่นไม่ได้แย่อะไรนะคะ ก็คือเล่นได้อยู่ แต่การให้ยืนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันเป็นตำแหน่งสำคัญนะ เราแบบไม่ค่อยได้ลงอ่ะ เราแอบหวาดเสียวว่าหลัง 3 ตัวนี้มันไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันอ่ะ ก็เลยน่ากลัวมากว่าหลังเราจะมีปัญหาหรือเปล่านัดนี้นะคะ อีกตำแหน่งที่เปลี่ยนก็คือทางขวาตอนแรกเนี่ยเป็นนัดที่แล้วเป็นโยโรแล้วก็โยโรเนี่ยทำฟาวเนาะนัดที่แล้วเสียจุดโทษ นัดนี้ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะคะให้มาสวียืนแทน ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะแท็กติกอยากได้ความสามารถของมาสวีแทนโยโรหรือเปล่า หรือว่าโยโรเนี่ยสูญเสียความมั่นใจจากนัดที่แล้วเนาะเพราะว่านัดที่แล้วโยโรน่าเสียหนักมากว่ารู้สึกเหมือนโทษตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะอีกตำแหน่งหนึ่งที่เปลี่ยนนะคะก็คือคุณย่าเนี่ยกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงได้แล้ว ก็เลย drop เมาส์ไปนะคะให้คุณย่าลงเป็นตัวจริงแทนเนาะส่วนเซิร์กซี่ยืนหน้าเป้าเหมือนเดิม ช่วงต้นเกมนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มแกว่งมากคุมจังหวะไม่ค่อยได้นะคะต้นเกม 20 นาทีแรกเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะคะเป็นเวสต์แฮมที่ได้โมเมนตัมไปถ้าทุกคนสังเกตจากกราฟนะคะจะเห็นว่าเวสต์แฮมเนี่ยได้โมเมนตัมไปเยอะมากในช่วง 20 นาทีแรกนะคะกว่าแมนยูจะตั้งเกมได้กว่าจะแบบเหมือนกว่าเครื่องจะติดอ่ะมันใช้เวลาสักพักเลยนะคะคือช่วงท้ายๆครึ่งแรก 20 นาทีแรกเนี่ยเวสต์แฮมเล่นได้ดีกว่าชัดเจนไม่ต้องเถียงเลยนะคะเวสต์แฮมเล่นดีกว่าแล้วก็มีจังหวะที่ไปเจาะทางจุดอ่อนของแมนยูในนัดนี้ก็คืออย่างที่เราบอกไปว่าเซนเตอร์แบ็กตอนนัดเนี้ยใช้เดลิกไม่ได้ก็เลยต้องใช้เฮเว่นแทนมันเลยกลายเป็นจุดที่เวสต์แฮมเนี่ยเจาะตรงนั้นนะคะแล้วก็ได้จริงๆด้วยเจาะได้จริงๆเพราะว่าเฮเว่นเนี่ยทำฟาวแบบ ไม่น่าฟาวไปโดนใบเหลืองไปตั้งแต่นาทีที่7หรือ8ประมาณนะคะนาทีที่8มั้งเฮเว่นโดนใบเหลืองที่การที่เซนเตอร์แบ็กโดนใบเหลืองเนี่ยทุกคนมันกระทบนะคือมันกลายเป็นว่า ตัวหลังเราอ่ะจะไม่กล้าเข้าสกัดไม่กล้าเข้าปะทะแบบที่มันเสี่ยงฟาวอ่ะคือ พอเรามีเหลืองติดตัวปั๊บอะถ้าเกิดว่าไปเล่นรุนแรงไปเล่นอันตรายปั๊บนิดเดียวอะถ้าไปทำฟาวในกรอบเขตโทษอีกนอกจากจะเสียจุดโทษเหลือ10คนอย่างเงี้ยอันตรายมากนะคะ เฮเว่นเนี่ยพอโดนใบเหลืองปั๊บอาโมริมก็ เห็นแล้วว่า มีโอกาสเสี่ยงที่จะแบบเสียหายก็เลยส่งโยโรลงไปวอร์มนะคะซึ่งไอจุดที่ว่าพอนักเตะโดนใบเหลืองแล้วอาโมริมจะเปลี่ยนออกเนี่ยเหมือนเป็นคนที่กลัวใบเหลืองอ่ะอันนี้เราเห็นด้วยกับอาโมริมนะคะ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงเห็นด้วยเพราะว่าคือนักเตะแมนยูอ่ะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวที่ ทำผิดพลาดได้ง่ายเป็นความสามารถเฉพาะตัวไม่ได้สูงมากในแต่ละคนอ่ะคือไม่ได้เป็นนักเตะที่แบบว่า มาตรฐานสูงอะไรขนาดนั้นอ่ะมันจะมีความผิดพลาดส่วนตัวเกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีใบเหลืองติดตัวเนี่ยมันอันตรายว่า มันมีโอกาสที่จะพลาดเพิ่มขึ้นได้อ่ะทีนี้การที่เซนเตอร์แบ็กโดนใบเหลืองเนี่ยเราเห็นด้วยที่อโมริมมันจะต้องเปลี่ยนออกแล้วก็เอาโยโรลงไปแทนซึ่งในความจริงในตอนแรกแล้วอะเราก็ยังคิดว่าโยโรน่าจะได้ลงนัดนี้เป็นตัวจริงด้วยซ้ำเพราะว่าถึงแม้ว่านัดที่แล้วจะโดนใบเหลืองโดนทำฟาวล์นะคะเป็นคนทำฟาวล์เสียจุดโทษอะ แต่ว่ายังไงโยโรมันก็ยังเล่นดีแล้วมันก็ลงเล่นบ่อยอะเพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าจริงๆนัดเนี้ยเอาโยโรลงอะอาจจะดีกว่าในความเห็นของเราตอนแรกนะคะ แต่ว่าโดนหลังจากเฮเว่นโดนใบเหลืองไปเนี่ยก็ไม่ได้ทำเสียอะไรจากนั้นมากมายนะคะก็มีจังหวะที่แบบบังบอลได้สกัดบอลได้ก็คือไม่ได้เล่นอันตรายเพิ่มขึ้นไม่ได้เล่นเสี่ยงเพิ่มขึ้นก็จริง แต่ว่าก็ยังมีจังหวะที่สกัดบอลได้อยู่นะคะเล่นโอเคอยู่ไม่ได้แย่นะคะ ทีนี้กว่าแมนยูจะตั้งเกมได้เนี่ยคือช่วงท้ายๆเกมเลยทุกคนท้ายเกมเนี่ยพอจะมีโอกาสทำได้บ้างนะคะเริ่มจะคุมเกมได้แต่ก็ยังจบสกอร์ไม่ได้นะคะมันมีลูกที่น่าจะเป็นประตูเนี่ยอยู่หลายลูกเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น ลูกจังหวะสวยๆจาก เอมโบโมนะคะที่มาจากลูกเตะมุมเนาะลูกสูตรอันนี้เป็นลูกสูตรอีกแล้ว ลูกนี้เอมโบโมนะคะจ่ายสั้นๆให้บูโน่บูโน่ก็กลับมาที่เอมโบโมจ่ายกลับมาเอมโบโมและเอมโบโมก็เหมือนกึ่งโยนกึ่งยิงเข้าไปนะคะซึ่งมันก็ย้อยกำลังจะเข้าอยู่แล้วนะคะแต่อาเรโอล่าปัดออกไปได้ จริงลูกเนี่ยลูกปัดลูกเนี่ยน่าเข้ามากคือโอ้โหถ้าได้ลูกนี้มานะคนเกมมันอาจจะแบบอาจจะเปลี่ยนก็ได้เนาะเราอาจจะได้3แต้มก็ได้แต่ก็นั่นแหละค่ะไม่ได้นะคะอาเรโอล่าปัดออกไปได้แบบเหลือเชื่อ อีกจังหวะหนึ่งก็คือจังหวะที่อามัดเปิดให้เซิร์กซี่ใช้เข่าจิ้มนะคะลูกนี้ก็น่าเข้าเซิร์กซี่ก็อยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วนะแต่ว่าคนที่อยู่ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาไม่ถูกทีมด้วยเนี่ยคือวันบิซาก้าทุกคน วันบิซาก้ามันสกัดออกมาจากเส้นน่ะมันทำได้ยังไง อดนะคะลูกนี้ วันบิซาก้านะคะโหม่งสกัดบนเส้นแล้วก็คุณย่าก็จักรยานอากาศเข้ามาแต่ว่าติดบล็อกนะสุดท้ายบอลมันเด้งออกมาก็บูโน่ซ้ำแต่แบบนิดเดียวเองทุกคนมันไปโดนเสาแล้วมันเป็นเสาเหลี่ยมนอกถ้าโดนเสาเหลี่ยมในนะ ก็เป็นประตูไปแล้วอะแต่มันไม่ได้นะบูโน่ยิงแล้วมันชุบโดนเสาแบบนิดนึง แทนที่จะเข้าไม่เข้านะคะ ซึ่งพอนับ ประตูที่บูโน่พยายามจะยิงเวสต์แฮมในนัดนี้เข้าไปด้วยเนี่ยนัดนี้เนี่ยบูโน่ยิงไป6ครั้งนะคะ มันไม่ได้ประตูสักลูกนะคะรวมกันทั้งอาชีพเขาเนี่ยยิงเวสต์แฮมไปแล้ว40ครั้งไม่เป็นประตูเลยค่ะ เหมือนบูโน่ไม่ถูกโฉลกกับเวสต์แฮมไงไม่รู้นะคะ ยังไม่เคยยิงเข้า ก็จบครึ่งแรกไปแบบ เสมออยู่ 0-0 นะคะยังแต้มยังไม่มีใครยิงได้ พอเริ่มครึ่งหลังมาก็มีการเปลี่ยนเอาโยโรลงไปแทนเฮฟเว่นที่โดนใบเหลืองเนาะแล้วก็ เริ่มเกมก็ยังเหมือนเดิมแทนตำแหน่งเลยนะคะไม่ได้สลับโยกอะไรก็คือโยโรไปยืนเซนเตอร์แบ็ก ทีนี้ก็เริ่มเกมมาช่วงหลังก็ มีวูบวาบขึ้นนะโมเมนตัมเนี่ยกลับมาทางแมนยูชัดเจนนะคะแมนยูเนี่ยครองบอลได้ดีมีโอกาสเข้าทำอะไรเงี้ย จนนาทีที่58ดาโล นักเตะแมนยูเนี่ยมี เราสังเกตอย่างหนึ่งไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่าคนไหนที่มันโดนด่าหนักๆนะ มันจะยิงได้ มันจะยิงได้ให้เราแบบเหมือนหน้าแหกอะแบบว่าเอ้าด่ามากนักใช่ไหมยิงเลยอย่างงี้ ดาโลเนี่ยปกติลูกอย่างเงี้ยยิงเข้าไม่เคยยิงเข้าหรอกไม่ค่อยยิงเข้าหรอก แต่วันนี้นิ่งทำได้เฉยเลยนาทีที่58นะคะ เกมที่อึดอัดอึดอัดไม่ได้ประตูมาตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วก็โมเมนตัมเข้ามาทางฝั่งแมนยูแต่ทำไม่ได้สักทีนะคะสุดท้ายคนที่ปลดล็อกให้แมนยูคือดาโลวิงแบ็กซ้ายที่ คนด่ากันหนาหูว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนอโมริมหรือเปล่าดาโลคนนี้แหละคนเดียวกันนะคะ ปลดบล็อกให้แมนยูขึ้นนำ 1-0 แล้วก็เป็นลูกที่เหมือนบอลเนี่ยมันเด้งมาจากจังหวะยิงฉลับของคาเซมิโร่นะคะแล้วก็มาเข้าทางพอดีเข้าทางมันก็คลุกคลิกคลุกคลิกแล้วก็เข้าไปได้เนาะซึ่งมันไม่ใช่คำว่าคลุกคลิกหรอกมันคือการที่แมนยูอะไปเล่นหน้าลายทีเนี้ยการที่เล่นหน้าลายอะคือเกมเนี้ยถ้าทุกคนสังเกตนะคือแมนยูไม่ใช้ลูกกลางอากาศไม่ค่อยใช้เกมแบบเปิดลูกกลางอากาศเข้าไปเพราะว่าเราไม่มีตัวที่จะโหม่ง ไม่มีตัวผู้เล่นสำคัญที่โหม่งได้อย่างเช่นไม่มีเชสโก้ไม่มีเดลิกไม่มีแม็กควายตัวสำคัญที่โหม่งได้ไม่มีเพราะฉะนั้นอ่ะก็เลยเน้นการเล่นหน้าลายคือ ไปเล่นอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ในกรอบเขานั่นแหละบอลมันเด้งไปเด้งมามันไม่ได้โดนแต่ขาเวสต์แฮมหรอกมันต้องโดนขาแมนยูบ้างอ่ะแล้วก็ลูกนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะคือดาโลทำได้แบบบอลมาเข้าทางแล้วก็ยิงเข้าไปแบบนิ่งๆ เป็นลูกแรกในรอบ 18 เดือนของดาโลนะคะ แล้วก็เป็นลูกแรกในโอลด์แทฟฟอร์ดในลีกด้วย ยิงได้ทีหนึ่งก็คือดีใจนะวิ่งดีใจไป 2-3 ท่าเลยดาโล ขึ้นนำได้นะคะ แล้วก็ปัญหาเดิมๆก็กลับมาอีกครั้งกับแมนยูคือขึ้นนำได้ แต่ไม่สามารถปิดเกมได้ มันเป็นอะไรไม่รู้นะทั้งนั้นที่ครองบอลก็เหนือกว่า ปัญหาเดิมๆคือยิงลูก2ไม่ได้ แล้วก็ หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเปลี่ยนตัวของอโมริมว่า พอนำ 1-0 แล้วเนี่ย มักจะเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ย ถอดตัวรุกออก แล้วก็ส่งเหมือนเอาตัวรับเข้าไป แล้วก็เหมือนเล่นแบบ นำ 1-0 แล้วเหมือนอยากจะพอและไม่บุกและ แล้วสุดท้ายโดน ตีเสมอนะนี่เป็นปัญหาเดิมๆ อโมริมเนี่ยเลือกที่จะปิดเกมแบบระมัดระวังเหมือนไม่กล้าเสี่ยงและ ถอดคุนย่าเซิร์กซี่ออกนาทีที่ 78 นะคะ แล้วก็ส่งอูกาเต้กับเมาส์ลงไป ซึ่ง พอส่งลงไปเงี้ยก็คือแทนที่ดันบูโน่ขึ้นมายืนข้างหน้าเนาะ แล้วก็เอาอูกาเต้ยืนแทนคาเซมิยืนแทนบูโน่แล้วก็เล่นคู่คาเซมิโร่ เมาส์เนี่ยก็คือไปยืนแทนคุนย่า พอเปลี่ยนตัวแบบเนี้ยค่ะ รูปเกมมันก็เปลี่ยนชัดเจน คือถ้าทุกคนสังเกตกราฟเนี่ยเอากราฟกลับมาอีกแล้ว หลังจากทำประตูได้นะคะมีเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งก็คือหลังทำประตูได้ประมาณ 10 นาที เอาดาโลออกส่งดอกูลงไปแทน ซึ่งตรงเนี้ยเราแอบ ไม่เห็นด้วยนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาโค้ชเขาจัดตัวผู้เล่นหรือเปลี่ยนตัวเราจะไม่ค่อยเข้าไปแบบว่า ไม่เห็นด้วยหรือโต้แย้งอะไร เพราะว่าเรามองว่าคือเราอะเป็นแค่แฟนบอลเราไม่ได้มีข้อมูลเท่าโค้ชถูกปะโค้ชเขาอาจจะมีข้อมูลมาว่าตอนซ้อมคนไหนทำดีคนไหนเหมาะกับแท็กติกแบบไหนอะไรเงี้ยเขาโอเคเขามีข้อมูล แต่ วันนี้เราแอบรู้สึกว่าเราไม่เห็นด้วยกับอย่างน้อยคือไม่เห็นด้วยกับตำแหน่งดาโลเพราะเรารู้สึกว่าดาโลอ่ะเพิ่งยิงได้มา แล้วก็วันนี้ก็เล่นดีอยู่ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะคะ มีจังหวะแบบมั่นใจอ่ะเล่นมั่นใจขึ้นแล้วอ่ะแล้วเปลี่ยนเอาดาโลออกเอาดอกูลง แล้วเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าดอกูเนี่ย คือโอเคแหละนัดเนี้ยเขาอาจจะตั้งใจว่าไม่ได้ใช้ลูกโยนอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่มีตัวโหม่งไม่มีตัวเก็บลูกกลางอากาศอะไรเงี้ย แต่เราก็ยังมองว่าคือดอ กูมีความเร็วลากสุดเส้นหลังได้มันถึกมันวิ่ง แต่ดาโลก็ไม่ได้ทำแย่ไงนัดเนี้ยแล้วดาโลก็ยังมั่นใจอยู่ก็เลยคิดว่าจริงๆไม่ควรเปลี่ยนดาโลออกในจังหวะนี้นะคะ พอเปลี่ยนดาโลออกเนี่ย10 นาทีถ้าทุกคนสังเกตกราฟโมเมนตัมเปลี่ยนไปทางเวสต์แฮมชัดเจนเวสต์แฮมบุกเยอะขึ้น บุกกดดันกดดันจนสุดท้าย ได้ประตูตีเสมอ ซึ่งประตูเนี้ย ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่า คือ มันเป็นลูกจากลูกเตะมุมเนาะลูก set piece แล้ว แมนยูเนี่ย พลาดเองเรามองว่าแมนยูพลาดเองนะลูกเนี่ยคือตอนแรกอ่ะเขา มันเป็นจังหวะที่เวสต์แฮมอ่ะเปลี่ยนตัวพอดีแล้วก็สลับตัวปกติอ่ะจะเป็นโบเว่นเปิดเตะมุมใช่ป่ะ แต่ลูกเนี้ยให้โบเว่นเข้ามาสลับโบเว่นไม่ไปเปิดละเป็นลูกน่าจะเป็นลูกสูตรของเขา โบเว่นตอนแรกมายืนอยู่แถวแถวเอมโบโม แล้วก็วิ่งโฉบเข้าไปโหม่ง ซึ่งลูกเนี่ย ไม่รู้ว่าเรา bias ไปหรือเปล่าหรือทุกคนคิดเหมือนกันไหมนะว่าจริงๆไม่ได้อยากโทษเอมโบโมหรอกแต่เราแอบรู้สึกว่าจังหวะเนี่ยเอมโบโมอ่ะควรจะวิ่งตามเพราะว่าเพื่อนอ่ะมันไม่ทันได้สังเกตหรอกว่าโบเว่นมันโฉบเข้ามาคนที่เห็นนะก็คือคนที่ยืนอยู่กับโบเว่นก็คือเอมโบโม สุดท้ายโบเว่นโฉบเข้าไปโหม่งได้นะคะแล้วก็แมสวีเนี่ยเคลียร์ออกมาจากเส้น แต่คือมันเป็นจังหวะเสี้ยววิอันนี้ก็ไม่ได้อยากจะโทษแมสวีนะคือมันเคลียร์ออกมาจากเส้นแล้วก็ไอ้จังหวะแป๊บนึงมันดันไปเข้าทาง เวสต์แฮมแล้วก็เป็นประตูไป มากาซ่าทำประตูตีเสมอตีไข่แตกได้แล้วก็ หลังจากนั้นพอเวสต์แฮมได้ 1-1 ปั๊บโอ้โหมันบุกเลยทีนี้ กดดันหนักมากแมนยูเหมือนเสียศูนย์ไปแบบ ระยะหนึ่งเลยอะคือ เวสต์แฮมมันเหมือนมันโมเมนตัมมันเปลี่ยนแล้วมันได้ใจอะพอได้ 1-1 ปั๊บอะถ้าทุกคนสังเกตกราฟคือกราฟแมนยูหายไปเลยเนี่ยช่วงท้ายเกมอะหายไปเลย ไม่ค่อยจะมีโอกาสโมเมนตัมอะไรพลิกกลับมาเลยมีช่วงท้ายแบบก่อนจะทดเวลาเนี่ยอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ การที่เสียประตูนาที 83 เนี่ยก็ท้ายเกมแล้วนะอีก 7 นาทีจะทดเวลาใช่ไหมแล้วนัดเนี่ยทดไป 5 นาที แมนยูทำอะไรกลับมาไม่ได้แหละมัน เป็น เหมือนเราเล่นกันลนๆเองอะหลังจากได้ลูกแรกอะคือเริ่มลนเลยนะคะ ลูกนี้อโมริมก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเนาะเราทำอะไรไม่ได้หลังจากตีเสมอ 1-1 ปั๊บแล้วก็เกมก็อึดอัดอึดอัดอยู่อย่างนั้นนะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะอโมริมออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า ลูกเตะมุมของเวสต์แฮมเนี่ยมัน เป็นปัญหาคือเขาบอกว่าเรารู้ว่าลูกตั้งเตะคือปัญหาเพราะความสูงของทีมเราเป็นรอง เราควรจะปิดเกมตั้งแต่ยิงลูกแรกแต่เราดันปล่อยให้เกมหลุดมืออีกครั้ง ก็เป็นเชิงยอมรับไปในตัวแหละว่านำแค่ 1-0 อ่ะแล้วก็พยายามจะปิดเกมแต่ว่า เล่นแบบไม่กล้าเสี่ยงซึ่งอันเนี้ยก็ออกตัวแทนไว้ได้เลยว่าคือเราเข้าใจไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจโค้ชเลยนะคะเข้าใจว่าคือถ้าแมนยูนำ อยู่ลูกนึงแล้วถ้าบุกเพิ่มถ้าโดนสวนเนี่ยมันก็โดนตีเสมอได้เหมือนกันแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้บ่อยๆอ่ะคือโดนนำหนึ่งลูกแล้วก็เหมือนรีบอุดเกินไปอ่ะถอดตัวลุกออกแล้วก็เหมือนจะรับอย่างเงี้ยแล้วพอมันเสียมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นถ้านัดเนี้ยรวมนัดนี้ไปอ่ะทุกคน3นัดจาก5เกมหลังสุดอ่ะแมนยูนำก่อนแต่ไม่ชนะนะ จากสถิตินะคะอันเนี้ยคือแปลว่ามันปัญหามันชัดเจนมากว่าปัญหาของแมนยูคือการปิดเกมไม่ได้ ดาโลเนี่ยหลังเกมก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าเขาบอกว่าเราดูกังวลหลังจากนำ 1-0 ครองบอลก็เริ่มลนกันเองทั้งที่เรามีเกมอยู่ในมือแล้ว ก็ถูกพูดถูกลนกันเองนะคะนัดเนี้ย เป็นนัดที่แบบ เหมือนจะเล่นดีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วอยู่ๆก็มาเสียไปเฉยๆแบบ อาจจะเป็นเพราะการเปลี่ยนตัวก็ได้ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันไหมหรือมันเป็นเพราะการเปลี่ยนตัวว่า มันทำเกมขึ้นมาไม่ได้เองอะ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยโมเมนตัมเปลี่ยนปั๊บเวสต์แฮมมั่นใจขึ้นมันบุกเราก็แบบรับเราก็กดดันกดดันแล้วก็เลยเสียอย่างนี้หรือเปล่าทุกคนคิดเหมือนกันปะ คือข้อดีมีไหมข้อดีแมนยูมีอยู่นะช่วงหลังมาเนี่ยคืออย่าง ลูก open play อย่างเงี้ยเราเล่นได้มีไอเดียมากขึ้นอย่างนัดเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่าบรูโน่เล่นดีมากคือมันจะมีหลายจังหวะมากที่บรูโน่แบบทำเกมแบบสร้างสรรค์อะคือถ้าบรูโน่ไปอยู่ทีมอื่น <laughs> ถ้าไม่ได้อยู่แมนยูอะบรูโน่นี่คือระดับ world class ไปแล้วอะ ลูกเจ๋งๆเยอะมากลูกเกือบจะเป็นประตูก็มีลูกยิงไกลมีลูกยิงสวนมีลูกแบบเดี๋ยวเปิดไปตรงนั้นตรงนี้คือสร้างสรรค์เกมดีมากนะคะบรูโน่วันนี้เล่นดีนะ ไอเดียมีมากขึ้นลูก set piece แมนยูก็ทำได้ดีขึ้นช่วงหลังอะทำได้ดีเท่ากับอาร์เซนอลเลยทำได้10ลูกเงี้ยก็ดีขึ้นนี่ก็เห็น ดาโลเนี่ย ฟอร์มถ้าวันไหนไม่ได้แย่วันไหนแบบจ่ายไม่เสียวันไหนมีสมาธิกับเกมอะดาโลเล่นดีอะก็มีอย่างนัดเนี้ยดาโลก็เล่นดียิงประตูได้แล้วก็ ไม่ได้ช้าไม่ได้อะไรมากอะจ่ายบอลเร็วอะแล้วก็ไม่ได้พลาดนะคะดาโลวันนี้ก็เล่นดีทั้งเกมรับเกมรุก การประสานงานระหว่างบรูโน่อามัด แล้วก็เอมโบโมอะ ในฤดูกาลนี้ก็เห็นหลายๆลูกที่มันดีขึ้นแบบการสร้างสรรค์เกมรุกอะดีขึ้นอันนี้เราก็เห็นแต่ปัญหาใหญ่ๆของแมนยูอะมันก็ยังอยู่มันยังมีปัญหาให้แก้อยู่อีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสียประตูติดต่อกันทุกคนถ้านับนัดนี้แล้วอะ นัดนี้นับไปด้วยจะเป็น7นัดรวดแล้วนะที่เราเก็บ clean sheet ไม่ได้เลยทั้งที่มันมีนัดที่เป็นโอกาสให้เก็บ clean sheet อยู่อะไม่ว่าจะเป็นนัดเจอเอเวอร์ตันที่เขาเหลือ10คนอย่างเงี้ยก็ควรจะได้ clean sheet ก็เก็บไม่ได้นัดนี้ก็เป็นอีกนัดนึงที่ควรจะเก็บ clean sheet ได้แต่ก็เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้มา7นัดรวดแล้วอันนี้ก็เป็นปัญหา เรายิงได้เยอะก็จริงฤดูกาลนี้เรายิงไป20กว่าลูกแต่เราก็เสียเยอะเหมือนกันเราเสียประตูไป20หลัก20บวกลูกเหมือนกันอะ แล้วแมนยูนะปัญหาเดิมๆคือทุกครั้งเลยเวลาที่นำแล้วนะแต่ลนอยู่ๆก็ลนมีเกมอยู่ในมือแต่ลนเองเนี่ยเหมือนที่ดาโลพูดอะคืออันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่แก้ไม่ตกนะคะ แล้วเกมลูกตั้งเตะเนี่ยต้องยอมรับเราเป็นปัญหาจริงๆคือเรารับมือไม่ค่อยได้ นัดเนี้ยคือก็ จะว่าไงอะคือก็เข้าใจว่ามันไม่มีตัวที่เล่นลูกกลางอากาศได้เราไม่มีเชสโก้ไม่มีเดอริกไม่มีแม็กควายอันนี้ก็เข้าใจแต่เราก็ยังมองว่ามันสามารถทำให้ดีกว่านี้ได้ลูกประตูที่เราเสียไปลูกเนี้ยลูกของไอ้มากาซ่าเนี่ยจริงๆไม่เสียก็ได้เรามองว่าถ้า เล่นแบบมีสมาธิดีๆจริงๆอะลูกเนี้ยไม่น่าเสีย อีกอย่างหนึ่งที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกูรูฟุตบอลหรือแม้แต่กระทั่งแฟนบอลเองเนี่ยก็คือเรื่องการเปลี่ยนตัวของอโมริมคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการเปลี่ยนตัวของโค้ชอะมันเป็นเหมือนมันมีทั้งสองด้านคือถ้า you เป็นโค้ชในแนวที่ใช้แผนใช้แท็กติกแล้ว you เลือกที่จะเปลี่ยน แผนบางอย่างที่เหมือนมันไม่ถูกใจแฟนบอลอะถ้าผลมันสำเร็จสมมติว่ามันได้ผลคุณก็จะ take credit นั้นไปคุณได้เครดิตนั้นเลยอย่างเช่นเกมที่แล้วที่อโมริมไม่เปลี่ยนเซิร์กซี่ออกทั้งนั้นที่เซิร์กซี่เนี่ยมีจังหวะเสียบอลหลายจังหวะเหมือนกันแล้วก็ ก่อนหน้านี้ทุกคนด่าเซิร์กซี่เป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีประโยชน์เก็บบอลไม่ได้ อยู่หน้าเป้าจังหวะหนอๆทำไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นหน้าเป้าก็จริงแต่โอกาสสวยๆขนาดนี้ทำไม่ได้หลายลูกมากอย่างนี้ไม่ควรลงอะไรเงี้ยทุกคนด่าหมดแต่โค้ชเลือกเก็บเซิร์กซี่ไว้ แล้วสุดท้ายเซิร์กซี่ทำประตูได้แล้วก็กลับมามั่นใจเล่นบอลแบบจ่ายบอลสวยได้อะไรได้โอเคอันเนี้ยโค้ชก็จะได้เครดิตไปแต่ถ้าสมมติว่านัดไหนที่มันเป็นแบบเนี้ยที่ เรานำอยู่แค่ลูกนึงแล้วทุกคนเห็นว่าจริงๆอ่ะเราไม่ควรถอดตัวรุกออกแล้วก็คนที่ยิงประตูได้ไม่ควรเอาออกแต่โค้ชเลือกที่จะปรับแผนไม่รู้ว่าเขามีแท็กติกหรือมีอะไรเบื้องหลังอ่ะ เขาอาจจะมีแผนแหละแต่สุดท้ายแล้วถ้าแผนนั้นมันไม่ได้ผลแล้วสุดท้ายอ่ะจากที่เราควรจะได้ จบสกอร์ 1-0 หรือได้3แต้มเนี่ยหรือควรจะได้ 2-0 จบได้3แต้มเหมือนกันอย่างเงี้ย แทนที่มันจะเป็นอย่างนั้นแล้วเราทำไม่ได้ เพราะว่าอาจจะมาจากแท็กติกหรืออาจจะมาจากตัวนักเตะเองหรือจะอะไรก็ตามอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะโค้ชก็ต้องรับผลกรรมนั้นไปก็คือ เป็นคนที่ต้องรับผลกระทบจากมันอะว่าคนจะต้องวิพากษ์วิจารณ์แน่แหละว่ามันเปลี่ยนตัวอะไรของมันอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นสัจธรรมโลกฟุตบอลนะคะ มีหลายครั้งมากที่อโมริมเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเปลี่ยนตัวจากหลังจากที่นำอยู่แค่ลูกนึงแล้วก็ถอยแล้วสุดท้ายก็จบด้วยการเสมออย่างนี้นะคะ ทีนี้พอเกมมันเป็นแบบเนี้ยทุกคนมันกระทบ มากนะคือโอเคแหละเราจะเพิ่งแข่งมาแค่14นัดก็จริงมันยังเหลืออีกเยอะแต่ว่าถ้าไอเกมที่เราควรจะเก็บ3แต้มได้เราเก็บไม่ได้แบบเนี้ยมันกระทบมันเสียหายเพราะว่า หลังจากเนี้ยเราอาจจะเจอนัดที่ยากเราอาจจะเก็บไม่ได้เลยก็ได้เพราะฉะนั้นไอ้นัดง่ายๆอย่างเงี้ยมันควรเก็บได้ในความเป็นจริงแล้วนะแล้วเล่นในบ้านด้วย นัดเนี้ยในความเป็นจริงถ้าแมนยูเก็บ3แต้มได้แมนยูจะขึ้นไปอยู่ที่5ขึ้นไปอยู่ที่5คะแนนเท่าเชลซีต่างกันแค่ลูกได้เสีย แต่พอเก็บไม่ได้เนี่ยเราก็อยู่กับคู่หูเพื่อนรัก อยู่กับเพื่อนรักไปเหมือนเดิมอยู่ตรงนี้กับเธอไม่ไปไหนอยู่อย่างนั้น จริงๆนัดเนี่ยแมนยูไม่ได้แย่ถึงขั้นที่แบบว่า ไม่ดีเลยทั้งเกมนะคือมันมีช่วงที่เล่นดีอยู่นะคะเปอร์เซ็นต์ครองบอลเนี่ยเราก็ไม่ได้แย่นะ เราครองบอลไป 64.9% แต่โอเคแหละเปอร์เซ็นต์ครองบอลมันไม่ได้บอกว่าทีมไหนเล่นดีหรือเล่นแย่อะไรนะมันแค่บอกว่าใครครองบอลมากกว่าบางทีมถ้าเขาเล่นแบบแผนรับรอสวนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะครองบอลไม่ได้เยอะอันนี้อาจจะไม่ได้บอกอะไรได้แต่ค่า XG อย่างเงี้ยค่า XG เพิ่มขึ้นคือปกติแมนยูค่า XG จะไม่ได้เยอะขนาดนี้มันจะบางนัดอยู่ที่ 0.01 บางนัดอยู่ที่ 0.05 อย่างเงี้ยก็มี นัดเนี้ยอ้างอิงจากเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกอะค่า XG ของแมนยูอะคืออยู่ที่ 1.8 โอกาสยิงทั้งหมดอะมีอยู่ 17 ครั้ง total นะคะแล้วก็ on target ไป 4 ครั้งอันนี้คือปัญหาโอกาสยิงเยอะมากแต่มันไม่อันตราย ถ้าทุกคนเห็นกราฟ ไอ้กราฟเนี่ยคือ วงกลมเล็กใหญ่เนี่ยมันคือบอกว่าลูกนั้นมันอันตรายแค่ไหน ลูกอันตรายอ่ะมีอยู่ไม่เยอะนะทั้งที่โอกาสยิงเยอะมาก เราว่าจริงๆแมนยูอ่ะควรทำได้ดีกว่านี้ในการปิดเกมคือวันนี้กองหลังอ่ะสกัดสวยๆหลายลูก ไม่ได้ผิดพลาดอะไรขนาดนั้นโอเคแหละเราเล่นบุกเราเวสต์แฮมสวนมามันจะมีบางจังหวะที่ลงมาไม่ทันต้องช่วยกันบ้างอะไรบ้างเราเวสต์แฮมยิงไม่ดีเองบ้างก็มี แต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นที่มันเสียหายอะไรอะกองหลังนะคะ กลางเนี่ย บูโน่คาเซตอนแรกเนี่ยก็สร้างสรรค์เกมได้ดีนะคือ ทำเกมได้แบบหลากหลายเลยแหละแล้วก็ดาโลก็เล่นดีวันนี้วิงแบ็กซ้ายไม่ได้ปีกหักเหมือนที่ทุกคนไปว่ามัน หลายๆครั้งก่อนหน้านี้นะคะก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นฝั่งอามัดเนี่ยโอเคอาจจะ drop ลงนิดนึงอามัดกับเอมโบโมเนี่ยไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่วันนี้เรามีความรู้สึกว่ามันควรทำได้ดีกว่านี้นะคะเราคาดหวังสูงกว่านี้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นที่ข้างหน้าทำไม่ค่อยได้เองค่ะ คือเพราะว่าวันนี้เราไม่มีการใช้ลูกโยนลูกกลางอากาศเราไม่มีคนที่เก็บบอลกลางอากาศได้เนาะเราก็ต้องใช้การเล่นหน้าลายทีเนี้ยมันก็ บอลอะพอเขาบีบเร็วอะมันก็จะมีจังหวะที่แบบโอเคแหละเวสต์แฮมได้เคลียร์ออกไปได้บ้างแต่บางครั้งก็เข้าทางเราแต่เราทำไม่ได้เองอย่างเงี้ยการจบประตูอะมันก็เลยได้น้อยอะทั้งนั้นที่โอกาสยิงอะทั้งหมดมัน17ครั้งอะ ค่า XG ก็ตั้ง 1.8 อะของเวสต์แฮมแค่ 0.79 เอง XG เราสูงกว่าชัดเจนสูงกว่าอยู่1กว่าๆเลยอะแต่แมนยูทำไม่ได้เองค่ะเพราะฉะนั้น นี่คือปัญหาที่อโมริมต้องไปแก้ไขเพิ่มเติมอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องของคาเซมิโร่จริงๆอะเรารู้สึกว่าคาเซอยากได้ใบเหลืองมาสักพัก <laughs> ตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วเพราะว่าคาเซอะมีสะสมใบเหลืองอะ ถ้าได้เพิ่มอีก1ใบนัดหน้าจะโดนแบนทีเนี้ย ควรจะเก็บใบเหลืองเพิ่มเนี่ยก่อนที่จะเจอ ถ้านัดหน้าเป็นนัดที่ง่ายนัดเนี้ยควรโดนใบเหลืองจะได้ไปโดนแบนนัดที่มันง่ายเพราะถ้าเกิดว่าเราไปโดนแบนนัดอื่นแล้วกลายเป็นว่านัดถัดไปอ่ะมันเป็นเกมยากขึ้นอย่างเงี้ยการเสียคาเซไปอ่ะมีผลกับแมนยูแน่เพราะกลางแมนยูตอนนี้คือไม่มีคาเซนี่คือกระทบหนักมาก ทุกคนน่าจะเห็นได้ชัดอยู่แล้วแหละว่า กลางเราอ่ะมันมีปัญหามากแค่ไหนถ้าขาดใครไปคนใดคนหนึ่งเนี่ยอยู่ไม่ได้นะ แต่ว่านัดนี้ก็คือคาเซก็ยังไม่ได้ใบเหลืองนะคะก็ไม่รู้ว่า จะ ไปเก็บใบเหลืองนัดไหนแล้วจะไปโดนแบนนัดไหนอันเนี้ยก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนี่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเรื่องกองกลางของแมนยูนะคะ ส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมนะคะการได้1แต้มของเขาเนี่ยก็ เรียกว่าเป็นเรื่องดีๆเป็น เราว่าเขาก็คงไม่ได้คาดหวังเยอะหรอกว่าจะเก็บ3แต้มอะคงหวังไว้ว่าเต็มที่ก็คงเสมอแหละเพราะว่า ตอนนี้เวสต์แฮมอยู่โซนตกชั้นอยู่นะคะแล้วก็การเก็บ1แต้มได้เนี่ยก็ทำให้คะแนนเนี่ยมันเข้าใกล้ลีดมากขึ้นห่างกันแค่2คะแนนเท่านั้นเนาะแล้วก็นัดหน้าลีดมีเจอลิเวอร์พูล การเก็บแต้มหนึ่งของเวสต์แฮมได้เนี่ยมันมีค่ามากๆเนาะ นูโน่เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ชมลูกทีมเขานะ ยอมจริงเขาชมลูกทีมเขาว่าครึ่งหลังเราเล่นดีกว่าเราสร้างปัญหาให้ยูไนเต็ดเยอะและเกือบชนะได้ด้วยซ้ำนู่นนะ คิดดูเวสต์แฮมอะทีมหนีตกชั้นน่ะ เกือบชนะแมนยูได้โอ้เหลือจะเชื่อนะ สรุปเลยนะทุกคนเกมนี้แมนยูเก็บ3แต้มไม่ได้นะคะแล้วก็ เห็นได้ชัดเลยก็คืออาการลนลานของนักเตะเนาะ การขาดความมั่นใจมี เปลี่ยนตัว ก็ไม่ได้ทำให้เกมมันมีโมเมนตัมอะไรดีขึ้นนะคะ แล้วก็ สุดท้ายก็คือเก็บ 3 แต้มไม่ได้อีกแล้ว เป็นนัดที่ง่ายแต่เก็บไม่ได้ แล้วก็นัดหน้าเนี่ยเรามีเจอวูฟนะคะ มีไปเยือนวูฟ ซึ่งวูฟเนี่ยท้ายตารางเลยล่ะ มีอยู่แค่ 2 แต้มจาก 14 นัดนะคะ ถ้านัดแบบนี้เก็บไม่ได้อีก ถ้านัดแบบนี้บ๊วยติดคออีกเนี่ย ก็หมดคำจะพูด ไม่รู้จะพูดอะไรกับแกแล้ว นะ คืออโมริมต้องแก้ไขโดยด่วนเลยอะจากรูปเกมจากอะไรหลายๆอย่างนะคะ ทีมเนี่ยจริงๆไม่ได้เล่นแย่นะวันนี้คือ จังหวะมีโอกาสให้ทำได้เยอะมาก แต่ทำไม่ได้เองนะ เล่นไม่คงเส้นคงวาเอง ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยโอกาสเราไม่ต้องไปพูดถึงระดับ top 4 top 5 หรอกทุกคน เอาให้ได้อยู่ในที่ 7 ที่ 8 เนี่ย ให้มันรักษาโมเมนตัมอย่างเงี้ยได้เถอะ ถ้าฟอร์มมันไม่คงเส้นคงวาขนาดนี้ค่ะ หรือทุกคนคิดเหมือนกันป่ะว่าแมนยู มันเล่นยังไง มันเล่นเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคุยหลังเกมแบบซึมๆกับ Mookji เนาะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเนี่ยเราจะไปเยือนเบสเราจะไปเยือนวูฟนะคะ จะได้ไหม จะทำได้หรือเปล่านะ เตะ ดึก แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดนะแมนยู วันนี้ก็จะประมาณนี้ ไปแล้วค่ะ จากกันไปแบบซึมๆ เป็นการเริ่มเช้าวันใหม่แบบซึมๆ กันต่อไป ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ